กินข้าวนะ กินข้าวกันเนาะ อ้าปากนะ
กินข้าวเอาไปไง
กินข้าวอ้าปากอ่ะกินข้าวกันอ้าปากเออ
เดี๋ยวหิว
ง่ายๆง่ายๆจะได้โตไวๆ กลืนลงไปเลย
เดี๋ยวพ่ออ่ะ อ่ะอ่ะ
เออ
อ่ะ
อ้าปากอ้าปาก อ้าปากอ้าปากอ้าปากเออนั่นแหละ ปากไว้อ้าปากไว้
เหนื่อย อ่ะอ่ะอ่ะ